ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนของวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นกรณีที่ว่าคุณเจอด่านที่คุณไม่สามารถเบรกบอสแตกได้หรือว่าด่านเจ้าปัญหาสำหรับหลายๆคนที่เคยเจอก็คือในส่วนของด่านประจันหน้าผมเนื่องจากด่านประจันหน้าตรงนี้นะครับผมก็คือ chapter ที่ 18 นะครับผมจากนั้นในส่วนของประจันหน้าตรงนี้นะผมก็คือคุณจะต้องเจอออก4ตัวนะครับแล้วทุกตัวเนี่ยมีเกจเบรกหมดเลยทุกคนอาจจะเจอปัญหาที่ว่าคุณนะเบรกไม่หมดพอเบรกไม่หมดเสร็จปั๊บคุณก็จะเสียเวลาเบรกใช่ไหมครับ4นาทีมันไม่พอสำหรับใครที่อยากจะค่าพลังแดงหรือว่าค่าพลังพอปิ่มๆนะครับก็ผมจะมีวิธีการแนะนำสำหรับคนที่เบรกไม่พอนะครับผมก็อย่างแรกนะครับสิ่งที่เราควรจะมีที่ผมแนะนำเลยคือในส่วนของปืนธาตุแสงนะครับก็สำหรับปืน Killer the Wolf อันนี้ผมขอขั้นต่ำ1ดาวนะครับเพราะเนื่องจาก1ดาวเนี่ยจะมี passive ในส่วนของรอยแยกเข้ามาคือเอฟเฟกต์เบรกเพิ่มขึ้น 25% ต่อเนื่อง3วินาทีนะครับผมแล้วก็ถ้าเราเบรกด้วยปืนเนี่ยจะติดสถานะทำลายล้างคือปริมาณ damage ได้เพิ่มขึ้น 8% นะครับผมก็สำหรับทักษะนี้เราสามารถนำไปใช้กับการลงดีมอสยากระดับ10ได้ด้วยแต่ผมจะทำคลิปแยกทีนึงแต่ผมต้องดูก่อนเพราะมันก็ยากระดับหนึ่งนะผมก็มันเป็นระดับที่ แทบจะต้องเท่าๆกับผมหรือว่าอาจจะน้อยผมนิดนึงถึงจะสามารถเล่นได้นะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นระดับผู้เล่นที่ end game แล้วเนาะก็สำหรับผู้เล่นใหม่เอาแค่1ดาวก็พอนะครับผมสำหรับ ชิ้นเดียวก็พอนะครับส่วน ที่เหลือที่ผมแนะนำก็จะเป็นในส่วนของ rune Quick Time Event นะครับผมจะขอแนะนำเป็นในส่วนของ rune ที่มีชื่อว่าลมกดอันนี้ผมเป็นสถานะสีทองนะครับก็คือเอฟเฟกผมเนี่ยจะเอฟเฟกต์เบรกเพิ่มขึ้น 12% แต่ถ้าเป็นเริ่มต้นจะเป็น 5 ม่วงเป็น 8 แล้วก็ทองเป็น 12 นะครับผม ส่วนผมจะทำการถอดของทุกอย่างทิ้งนะครับผมก็คือตัวผมเนี่ยจะไม่มีอัตรา critical ไม่มี damage ไม่มีอะไรเลยเพราะผมไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับเหมือนผมเนี่ยจะตัวเท่าๆกับทุกคนเลยแต่ทุกคนอาจจะดีกับผมตรงที่ว่าคุณจะมีเซตใส่คุณจะมีอัตรา critical ที่ 50% คุณจะมีทุกอย่างที่ดีกับผมแต่เนื่องจากผมเนี่ยทำการถอดเซตออกนะครับผมทำให้ค่าพลังเนี่ยเท่าๆกับบอสเนาะส่วนอีกตัวนึงผมแนะนำก็คือเหมยหลินหรือว่าตัวละครที่สามารถทำสถานะศัตรูอยู่ในสถานะของ airborne ได้เนาะก็คือ skill ของตรงนี้นะครับผมที่มีสถานะว่า airborne skill เนี่ยพอเรากดเลือกเสร็จแล้วเราจะสามารถใช้ skill ในส่วนของลมกดทันทีก็คือมันช่วยในการให้เราเนี่ยสามารถกด Quick Time Event ได้เลยนะครับผมก็สำหรับวิธีการเล่นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าถ้าเราเจอบอส4ตัวแล้วเราเบรกไม่หมดหรือว่าเราเจอบอสที่เราเบรกไม่หมดจริงๆเราสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับแต่กรณีนี้ผมขอบอกก่อนนะว่าเบรกหมดได้ก็จริงแต่ damage คุณต้องถึงนะถ้าเบรกคุณเบรกหมดแต่ damage คุณไม่ถึงอันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่นี่คือกรณีที่ว่าคุณมั่นใจว่า damage คุณพอแต่คุณแค่ติดปัญหาคือว่าคุณเบรกมันไม่หมดนะครับผม
내 힘 으 로 돌파해주마.
ก็สำหรับบอสตัวแรกนะครับ ตัวนี้จะมีปัญหาที่สุขภาพเราเสียเวลาก็คือมันจะเหวี่ยงดาบ1เหวี่ยงดาบ2แล้วก็โดดหาเรา3นะครับผมโอเค วิธีการผมเข้าหลัง เลือกไบลินนะครับผม กด skill ลบกดใช้ปืนครับ skill ต่อยครับเห็นไหมทีเดียวหายเลยนะครับผม เดี๋ยวไว้ตัวต่อไปผมจะไม่ใช้เทคนิคนี้นะครับผมจะใช้เทคนิคธรรมดาเลยนะครับผมก็คือเบรกธรรมดาเลย ผมจะใช้แค่ปืนนะครับผมปืนแล้วก็ใน2 skill นะ
반격의 시간이다. 전부 보여. 소용없다.
ตรงนี้ถ้าเราทำให้เลือดมอนต่ำกว่า 10% มันจะเลือกอีกตัวหนึ่งออกมานะผมรวมกันที่เราต้องต่อสู้คือ4ตัวเนาะ
전부 보여.
เข้าหลังครับผมเข้าหลัง ใช้ปืน ต่อยครับอันนี้สังเกตไหมว่าพอผมไม่มีลมกดเสร็จแล้วเนี่ยผมต้องใช้ skill เบรก2ทีนะผมแต่ว่าถ้าผมใช้ลมกดเมื่อกี้นี้ผมจะเบรกเหลือแค่ทีเดียวนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างนะ
반 소용없다. 전부 보여. 빈틈.
การเดินผมเลือกเมลินออกมา ทำอีเวนต์ยิงปืนครับต่อยเห็นไหมครับอันนี้ทีเดียวจะหายเลยนะครับผมอันนี้คือข้อแตกต่างกันนะ
반격의 시간이다. 전부 보여. 반격의 시간이다. 내려친다. 이걸로 끝이다.
อีกรอบนึงนะครับผมเข้าหลังครับผมเลือกเมลิน ทำอีเวนต์ครับผม โอเคครับอันนี้คือผมพลาดนะเมื่อกี้นี้ผมโดนบอสขัดนะครับผม แต่ว่าเบรกก็ยังแรงอยู่นะ
빈틈. 내 전격. 내 앞을 막지 마라. 놓치지 않아. 반 소용없다. 님을 부수져라.
อันนี้อย่าลืมนะครับว่าคุณยังจะมีการพกตัวเบรกมาด้วยนะนี่คือผมพกแค่เมลินมาเพื่อเอาสถานะ2
괜 찮 은 전 투였 어.
Quick Time Event เท่านั้นถ้าคุณพกอีก2ตัวเป็นตัวเบรกด้วยหมายความว่าคุณก็จะสามารถเบรกได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้คือเป็นวิธีการเพิ่มอัตราการเบรกและอย่าลืมว่า2ตรงนี้ผมยังไม่ได้ใส่บทขยี้ที่ช่วยในการเบรกเพิ่มด้วยนะครับอันนี้คือผมถอดทุกอย่างออกเพื่อทดแทนเหมือนกับว่าผมเนี่ยค่าพลังทุกคนนะผม ก็โอเคครับ อันนี้เป็นวิธีการเบรกแบบง่ายๆนะครับผมโอเคครับ ต่อไปเราไปดู skill ต่อไปกันเลยนะว่ามี skill ไหนที่สามารถช่วยให้ได้ง่ายขึ้นได้อีกบ้างนะครับผมก็โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมได้โชว์ในส่วนของวิธีการใช้งานส่วนของลมกรดไปแล้วนะครับ ซึ่งมันยังมีอีกหลายสิ่งที่สามารถช่วยคุณให้เบรกบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากในส่วนของหินแห่งพรในส่วนของบทขยี้แล้วก็ในส่วนของหมัดตรงนะครับ ที่จะช่วยลดเกจเบรกเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่หายากสำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะไม่ได้มีในส่วนของหินแห่งพรเยอะขนาดนี้เลยจะไม่ได้มีสีทองอาจจะมีสีม่วง สีฟ้าตามลำดับไปนะครับ แต่ว่านอกจากพวกนี้อีกก็จะผมบอกเลยว่าจะมีในส่วนของ skill Quick Time Event ในส่วนของลมกรดนะครับที่สามารถทำให้เอฟเฟกต์เบรกเนี่ยเพิ่มขึ้นได้เนาะส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Quick Time Event อีกอันนึงก็คือพลังพิฆาตนะครับ ซึ่งอันเนี้ยคุณสามารถเลือกใช้ได้ 2 ตัว ระหว่างตัวซ้ายสุดก็คือโจมตีฉับพลันนะครับ อันนี้คือสะท้อนในนะก็คือ อันนี้เนี่ยจะทำให้เบรกลดลงไปเป็นระดับเบรกต่ำนะครับคืออย่างน้อยมันช่วยเบรกแต่เบรกต่ำนะกับอีกอันนึงก็คือจะเป็นในส่วนของกดดันนะครับ อันนี้ก็คือว่าเกจเบรกบอสอาจจะลดทันที 4% คุณลองชั่งใจดูว่าระหว่างลดทันที 4%กับเบรกต่ำอันไหนเยอะกว่านะครับ แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้ในส่วนของโจมตีฉับพลันซะมากกว่านะครับผม อันนี้เป็นกรณีที่คุณเบรกไม่หมด แล้วคุณอยากลองหา skill อื่นมาใช้งานนะครับ ผมก็จะแนะนำอยู่ที่ 3 skill ด้วยกัน คือส่วนใหญ่เป็นจาก Quick Time Event หมดเลยนะครับผม ส่วนถ้าใครที่โอเค คุณเนี่ยเจอบอสในสถานะที่คุณไม่สามารถเบรกได้เนี่ย ปืนแสงช่วยระดับหนึ่งนะคือคุณแค่พกปืนแสงไป แล้วคุณก็พกสองธาตุแสงที่บอสแพ้ทางไปอย่างที่สมมติบอสตัวนี้แพ้ทางธาตุไฟธาตุน้ำคุณก็พกตามเบรกนั้นไปผมแต่อย่าลืมว่าคุณมีระยะเวลาแค่3วิฉะนั้นกะเวลาให้ดีๆ และก่อนใช้งานให้คุณใช้เมยลิน เพื่อทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถติด airborne ได้นะผมแล้วคุณค่อยเลือกมา หรือจะ perfect เลยก็คือ คุณพกตัวเบรกไปอีกตัวหนึ่งนะผมแล้วจากนั้นคุณทำการกดสถานะผูกก่อนแล้วกดเลือก support เพราะคุณจะยังมีเวลาเหลืออยู่ผมก็คือ คุณมีระยะเวลาอยู่ 8 วินาทีกว่าคุณจะกดเมยลินเสร็จเนี่ยกดเสร็จปั๊บเนี่ยตัวของเบรกอยู่ตัวหนึ่งมันพร้อมจะกดอยู่แล้ว อย่างน้อยสถานะผูกร่อนมันยังอยู่นะครับผม อันนี้คือเป็นวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆ ก็คือเป็นสถานะที่ทุกคนอาจจะมองข้ามแต่ว่าถ้าคุณอยากลองเล่นโดยที่บอสเนี่ยมีค่าพลังสูงคุณเป็นพลังแดงนะ วงเล็บว่าบอสต้องมีเกจเบรกด้วย นะผมเพราะถ้าบอสไม่มีเกจเบรกมันจะตียากระดับหนึ่งแต่อันนี้คือถ้ามีเกจเบรกอย่างน้อยคือคุณจะตีง่ายขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนิดนึงก็ยังดีนะผมก็โอเคครับสำหรับวิธีการลดเบรกบอสอย่างรวดเร็วก็มีประมาณนี้ ปืนแสงก็ถึงไม่ใช่ damage แต่อย่างน้อยก็เป็นอาวุธที่สามารถทำให้เราเบรกได้ง่ายขึ้นนะผมก็โอเคครับเจอกันคลิปหน้าผมทุกคนสวัสดีครับ